I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินสวยมากๆแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่1ไร่นะครับพิกัดอยู่ในหมู่บ้านออมไทยนะครับตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เนื้อที่1ไร่นะครับ ราคาขาย ถือว่าขายพอๆกับราคาประเมินเลยตารางวาละ 11,000 บาทนะครับประเมินกรมที่ดินอยู่ที่ตารางวาละ 10,000 นะครับราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 4,400,000 บาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับน่าจะกว้างประมาณ32เมตรแนวลึกอยู่ที่50เมตรนะ ติดถนนคอนกรีต2ด้านนะหันหน้าไปด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับ ฝั่งด้านนี้คือฝั่งที่หันหน้าไปด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนฝั่งด้านทิศใต้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากถนนนครชัยศรีนะครับถนนเส้นบรมราชชนนีนะครับมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ700เมตรนะ ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเข้ามาในซอยเล็กน้อยประมาณสัก40เมตรนะครับ สามารถเข้าออกได้2ซอยเลยเพราะว่าที่ดินของเราติดถนน2ด้านนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินย่านอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะหรือทำเป็นลักษณะโกดังโรงงานก็ได้นะเพราะว่าบริบท ที่ดินในโครงการนี้ก็จะมีทั้งที่อยู่อาศัยที่เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้าเป็นลักษณะโกดังโรงงานด้วยนะฝั่งโน้นก็มีโกดังเก็บสินค้านะครับ ในซอยเดียวกันกับเราก็จะมีลักษณะโกดังเก็บสินค้า ด้านในก็มี 2-3 โกดังนะครับแล้วก็ ฝั่งโน้นก็มีที่อยู่อาศัย เป็นชุมชนคนอยู่อาศัยแล้วก็โกดังโรงงานนะครับเป็นโกดังโรงงานประเภทรอง2นะครับ เยื้องๆกับที่ดินของเราก็จะเป็นบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับ สลับกับที่ดินว่างเปล่านะครับ แนวขอบเขตที่ดินนะฮะ หน้ากว้าง32เมตรนะเอาง่ายๆคือเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ เสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะฮะลึกเข้าไปชนถนนด้านฝั่งโน้นนะก็50เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไว้เรียบร้อยทั้งแปลงนะถมไว้ เสมอถนนซอยถนนเป็นถนนคอนกรีตนะ เป็นซอยเป็นถนนคอนกรีตนะกว้าง6เมตร มีระบบไฟฟ้าประปา ระบบท่อระบายน้ำผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ขอบเขตฝั่งด้านนี้ก็มาชนเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะฮะ เอาง่ายๆนะขอบเขตก็คืออยู่ระหว่างเสาไฟฟ้า2ต้นนะฮะเดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นกันไป โอเคครับนี่คืออีกซอยหนึ่งที่สามารถเข้าไปหาที่ดินได้นะจุดสังเกตตรงปากซอยเนี่ยจะมีป้ายติดไว้ตรงเสาไฟฟ้าชัดเจนนะ เข้ามาในซอยประมาณ40เมตรนะก่อนจะถึงที่ดินเราก็จะมีบ้านหลังนี้อยู่หลังหนึ่งนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนคนอยู่อาศัยนะครับ วันนี้มีทีมงานมาด้วยหลายคนนะครับทักทายหน่อยครับ นี่คือทีมงานนะ นายปอนะครับเจ้าของช่องนายปอขายที่ดินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนจะถึงที่ดินเราก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าที่ดินสวยมากๆแปลงนี้นะครับติดถนนสองด้านนะเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ6 เมตรได้นะครับ ระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ บริบทโดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะบ้านเดี่ยวสลับกับ ที่ดินว่างเปล่าแล้วก็จะมีลักษณะ โกดังเก็บสินค้าในฝั่งตรงข้ามของที่ดินเรา ข้างในก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยนะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นบ้านเดี่ยวนะสลับกับโกดังโรงงาน ขอบเขตที่ดินของเราก็จะมาสิ้นสุดตรงกำแพงตรงนี้ฮะ แปลงนี้ถือว่าสวยมากๆนะเป็นที่ดินถมไว้ทั้งแปลงนะครับลูกแปลงก็สวยแล้วก็ ติดถนนสองด้านด้วยนะครับ เนื้อที่1ไร่นะหรือว่า400ตารางวานะครับแบ่งขายนะครับขั้นต่ำที่200ตารางวานะครับตารางวาละ 11,000 บาทนะราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 4,400,000 บาทราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับท่านใดสนใจต้องรีบตัดสินใจลองเข้ามาดูนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่ 0812688747 นะครับ Line ID pp.lucky แล้วก็เลข1หรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะแฟนเพจขุนศรีขายที่ดินก็ยังมีที่ดินอีกหลากหลายแปลงหลากหลายโซนให้ทุกท่านได้เลือกชมชอบได้อย่างจุใจเลยครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ